เทรนด์การเติมฟิลเลอร์ปีนี้เป็นของฟิลเลอร์ mid face แล้วก็ใต้ตานะครับจะทำให้หน้าดูเด็กลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถเติมฟิลเลอร์ใต้ตาได้นะครับสำหรับคนที่ใต้ตาลึกโบ๋นะครับ บางคนอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์กระดูกหน้าแก้มแบนมากนะครับทำให้บริเวณนี้นะครับยุบลงไปนะครับ การฉีดเสริมกระดูกและการเติมฟิลเลอร์ใต้ตาจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับ แต่โดยทั่วไปนะครับถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับกรรมพันธุ์เรื่องของกระดูกโครงหน้าเนี่ยไขมันใต้ตาเนี่ยจะค่อยๆ หายไปเมื่ออายุขึ้นเลขสามนะครับตอนเด็กๆนะฮะร่องใต้ตาเราเนี่ยจะเรียบเนียนเลยนะครับแต่พออายุเรามากขึ้นนะฮะมันจะเริ่มโบลงโบลงยุบลงยุบลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมฟิลเลอร์ใต้ตาจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับที่ The V-Sage Clinic นะครับเราเติมฟิลเลอร์ใต้ตาใช้เทคนิคการเติมลึกเท่านั้นนะครับโดยการใช้ฟิลเลอร์เพราะว่าไขมันใต้ตาเนี่ยจะมีชั้นไขมันลึกนะครับและมีชั้นกล้ามเนื้อแล้วก็มีชั้นไขมันตื้นนะครับถ้าหากเราเติมในชั้นไขมันตื้นๆนะครับโอกาสเกิดก้อนเนี่ยมีสูงแน่นอนนะครับโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะแล้วแล้วผิวหนังเริ่มบางลงนะครับมันจะทำให้มันโฮฟิลเลอร์เข้าไปไม่ได้โอกาสเกิดก้อนเกิดลำจะมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเลือกจะใช้ฟิลเลอร์เนี่ยเติมในชั้นไขมันลึกๆ ซึ่งอยู่ใต้กล้ามเนื้อรอบดวงตานะครับโอกาสในการเกิดก้อนก็จะไม่มีนะครับแล้วถ้ามันยังเหลือใต้ตาเล็กๆ ตื้นๆทำยังไง ตอนนี้นะครับเรามี product ใหม่นะครับเป็นพวก Biostimulator หรือไหมน้ำบางตัวนะครับเราสามารถใช้พวกนี้ได้นะครับในการเติมเพื่อแก้ปัญหาร่องใต้ตาตื้นๆนะครับแต่อาจจะต้องรอเวลาหน่อยนะครับเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ตานะครับจะทำให้ผิวหนังบริเวณใต้ตาหนาขึ้นนะครับพอผิวหนังหนาขึ้นแล้วเนี่ยร่องใต้ตาที่อยู่ตื้นๆเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยริ้วรอยเล็กๆก็จะดีขึ้นด้วยนะครับการเติมฟิลเลอร์ใต้ตาให้สวยนะครับเราจะใช้ฟิลเลอร์ในการเติมชั้นลึก และใช้ biostimulator หรือไหมน้ำเติมชั้นตื้นทำให้ได้ใต้ตาที่สวยเลยครับ